พระเจ้าว่าแลวันหน้าเนาะในสัมผัสบ่าวพรราชมาตรวจโควิดรอบสามบ่าวพรน้องบัวเฮาเดี๋ยวไปกันเด้อสบายดีบ่าวพรน้องบัว
อ้าวเจ้าสบายดี
จังไรว่าตรวจ
ว่าจังได
ว่าสิตรวจรอบสามเก็บตัวอย่างรอบสามจังไดก็ว่าสิผ่านบ่
ร้อยส่วนร้อยอ้ายก็คงว่าคงสิผ่านเนาะเพราะว่าอ้ายก็ออกกำลังกายทุกมื้อทุกมื้อวานนี่ก็เตะบอลยิงประตูคนเดียวมีอยู่สิบกว่าลูก
เจ้าเจ้า โดยโดย
แต่ตอนแรกนี่อาจสิกี่ลูกบ่ฮู้เนาะ
โดย
กำลังกายออกแทบทุกมื้อทุกวันแล้วกลางคืนก็บ่อยู่บ่นอนออกกำลังกายตลอดอ้ายน้องจนทักทายว่าว่ากินหยังคือบ่อยู่บ่นอนอ้ายก็บอกบ่ได้กินหยังดอก ยาก็บ่ได้สูบมาก็บ่ได้ดูดเนาะอ้ายแท้กินใบกระท่อมนั่นเองและก็ไอ้ชาเนาะที่ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
อืม
เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงกินแล้วมันก็เหนียวตลอดถ่ายเทตลอด
เจ้าเจ้า
แบบว่าบ่ให้มัน มีการที่แบบว่าจังได๋ เหี่ยวก็ดีสายสะดวกสบายบ่มีขัดของขัดค่าเนาะมันก็เลยว่า คือสิรอดอยู่อ้ายนี่ก็สัมผัสดมกลิ่นนี่จาก สามสี่ เมตรนี่บ่อยู่เด้คันแม่นว่าทากระแป้งเนาะ
โดยโดย โดย
เออกระแป้งน้ำหอมนี่ผ่านเบิด
เจ้า
มีอย่างเดียวที่บ่ลมนั่นแหละคือหอมแก้มเมียเท่านั้นแหละมีเท่านั้นแหละอ้ายน้องที่อยากบอกนำหลายๆก็ได้
อ๋อครับ ดูแสดงว่าเมีย อ่าห่างกันตัวเนี่ยเนาะกระดูกกับเมีย
อ่านแล้วบ่เลยก็ถามว่าถึงเดือนบ่ถึงดอกหาวันก็คิดฮอดคันบ่งบ่งเมียเนาะคันเรื่องผู้ว่าผู้สาวนี่ ห่างมื้อนึงก็แฮงฮอดแล้ว
แม่นนะฮะ
เออเอาโอเคเท่านั้นแหละอ้ายน้องที่อยากบอกนำก็ได้
แต่ว่ามีกินถือกินอยู่แสดงว่าผ่านเนาะ
โดยโดยขอบใจได้
คือว่าแต่ผู้สาวบ่อาบน้ำสามมื้อก็บ่หอมคือเขาว่าน่ะ
โดยโดย
ถามก่อนไหม
อ่าอ่าจะเป็น อ่าเบิดซ้ำนี่บ่คำเว้า
เบิดเท่านั้นน่ะน้องเอ้ยบ่มีหยังดอก
เจ้าเจ้าเนาะพอจอยต่อเนาะ
เปอร์เซ็นต์ข่อยละเปอร์เซ็นต์เนาะผ่าน
ถามว่าผ่านบ่
โอเคเออผ่านละเปอร์เซ็นต์
โดยผ่านออกไปนี่สิได้ไป เล่นนำผู้สาวบ่ว่าผู้สาวให้ไปเล่นนำว่าซั่น
ไปแล้วเนาะตั้งใจไว้อยู่
อ๋อไปหาสาวไข่เนาะ
โดยโดย
หากมีความคิดฮอดไปหาสาวไข่บ่
คิดฮอดคือเก่าเด้อ
สบายดีว่าเสี่ยงเป็นจังไดแหน่ว่าสิมาตรวจรอบสามนี่
สบายดี อ่าก็มั่นใจอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
โดย
รู้สึกว่ามัน หมู่พวกก็ติดหลายคนแล้วเพราะว่าเราก็อยู่นำกันหลายคนนะ
โดยโดยโดย
แต่ก็คือสิผ่านอยู่แล้วตอนนี้บ่เป็นหยังดอก
อ่า ขี่รถบ้านแห้งเนาะ
เพิ่นฮอดบ้านเราแล้วอยู่มาก็อยู่มาเฮิงแล้วเพราะว่า
เจ้าเจ้า อ่า
สภาพสถานการณ์มันก็ปานใดแล้วนะตอนนี้
อืม
มันท้องก็มันสิฮอดเด้คนเฮามาเฮิงอะเนาะ
เจ้าแม่นแล้ว
ตอนนี้นะขอบใจหลาย
อยู่อยู่นำกันเนาะมีความสุขถ้าผ่านนี่สิได้แยกจากกันแม่นบ่บ่พร
โอ้ยถามว่าแยกก็คือแยกเมื่อเฮือนเมื่อซ่านไปแหล้วบ่ได้แม่นสิว่าแยกไปเฮียนการเงินได้บ่เอาไหนจังได๋เขาก็เฮียนจบในม.ปลายเท่านั้นแหละบ่ต่อเพราะพ่อแม่บ่มีเงินส่งบ่ได้บ่ได้
เจ้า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  เจ้าเจ้าเจ้า
ข้อยบ่ไปนำเด้
เจ้า
อันนั้นแล้วแต่อ้ายน้องสิไปแต่สำหรับผู้ขานี่บ่ไปเด้
ถึงถึงแม้ถึงว่าแยกกันก็สิได้โทรหากันเนาะเฮา
อันเรื่องอันนั้นมัน
คนเคยอยู่นำกันแม่นบ่
มันธรรมดาอยู่แล้วถึงแยกบ่แยกมันก็ต้องโทรหากันอยู่แล้วอ้ายน้องพวกเฮาน่ะแต่ว่าพูดถึงว่า
เจ้าเจ้า เจ้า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 
น้องสิไปเฮียนการเงินแล้วแต่น้องเพราะว่าพ่อแม่พ่อแม่ของน้องมีเงินหลายอ้ายนี่บ่มีเงินพ่อแม่ก็เลยบ่อยากสนับสนุนไปเฮียนทางนั้น
อืมจำม
เพราะว่ามปลายก็พอแล้วมจมจพอแล้วเออ
มสองก็พอเนาะ เออจำพอแล้ว
เออนั่นแหละแค่นั้น
บ่จอยเด้อยากไปเรียนต่อบ่
ก็สิเมื่อบ้านนะเมื่อเฮียนอยู่บ้านมาแล้วข่อย
เจ้าเจ้า อ๋อบ่อยากไปเรียนเลยแม่นบ่
บ่มีหยังหลายก็รอบสามนี่ก็ขอให้ผ่าน
อืมเอาซ้ำมสองพอเนาะอ่านออกแกนได้เนาะ
โดยโดยโดย
เจ้าเจ้า
จ้ะ
อ่าจังได๋แยกจากกันสิบ่คิดฮอดกันแน่บ่เพื่อนเคยอยู่นำกัน
คิดฮอดก็สิคิดฮอดก็สิไปหาเด้อบ่สุผู้สุคนน่ะนะหมู่คู่เฮา
เจ้าเจ้า มีหยังก็แชตโทรหากันได้เนาะ
มีหยังก็โทรหาเด้อ
อ่า มีเฟซมี ไลน์ กัน ส่วนบ่าวพรน้องบัวนี่ลืมบ่ได้แล้วบ่าวพรน้องบัวนี่ เพิ่นเคยพากราบพระไหว้ฟ้า
แม่น
ขอบุญขอพรให้ลูกให้น้องๆนุ่งๆปลอดภัยแหน่ ผ้าเพิ่นก็ย่อเมื่อเด้เพิ่นเอาไอ้มันย่อเอาผ้าเพิ่นพ่นเมื่อเด้
เอาเมื่อบ้านอันนี้บอกเมื่อเมื่อเมื่อบ้านบ้านเมืองเมืองเมืองหยัง
อืม
เมืองเมืองคณะสมบูรณ์บ่
ผ้าเพิ่นก็เอาเมื่อบ้านเมื่อซองนั่นบ่พอจอย
เลยเลยเลยพระเพิ่นก็เมื่อบ้านนี่เด้พระมื้อนี่เพิ่นก็เข้าฮอดเฮือนนะพระ
เออผ้านอนเมื่อนะ เออผ้ามือมันก็ออกแล้ว
เลยเลย
เหลือแต่พวกข้าพเจ้านี่นะ สิตรวจมื้อนี้เก็บตัวอย่างมื้อนี้เนาะ
แม่น โดยโดย
โดย อ่าถ้าว่าผ่านก็ได้แยกย้ายกันเนาะ
เลยเลยมีหยังก็ขอกำลังแรงใจจากหมู่ครูทุกคนเด้อที่
เออ
ตีเป็นเจ้าแห่งกรรม ถือเส้นหัวกับหัวว่าใส่กูตีเห็ด
รอการตรวจผลโควิดเนาะ รอหมอมาเก็บตัวอย่าง อ่ายังมีอีกเลยทั้งหมดอยู่ตึกเขาอยู่จักคนก่อนนะรวมแล้ว
จะเอาหัวคนหมดนะ
เศร้าสามสิบหกเนาะประมาณสามสิบหกคนเนาะอดีมารอหกคนหาคน ใจห่อนแห้ง ว่ารอถามหมอ
เบิ่งน้ำโค้งคือมันบ่ไรอะไรมันนิ่งเห็นบ่
เหลือแต่ว่ายังเหลืออยู่ห้องอีก
เห็นบ่
หลายอยู่อยู่เหลืออยู่สามสิบเอ็ดคนมากกว่าหาคน
มันเต็มพังคือมันนิ่งเห็นบ่ ทาราแดงอันโธ่ลองบ่ดีเจ้า
ทั้งหมดมีอยู่สามสิบหกเนาะ รอการผลตรวจก็เบาพรแล้วก็เบาจอยแล้วก็เบาเบาแกดแล้วก็
สี่เบิดทุกคนสี่แนะนำไปเบิด
เบาเสี่ยงเนาะ แต่ละคนมารอถาใจห่อนแห้งว่ะ
คิดฮอดบ้านแห้ง
เออที่ฮอดบ้านแห้งว่าซั่นนะอยู่ได้จักมื้อเลยวะ
บ่ถึงเช้าวันดอก
ประมาณเช้า
เช้าเอ็ด
เช้าเอ็ดวันเนาะ
เช้าเอ็ดแต่บ่ถึงหาบ่ถึงเช้าแปดมื้อดอก
อยากเมื่อบ้านนะ เอออยากเมื่อบ้านนะ อยากเมื่อบ้านแห้งแต่ว่ามารอ มาก่อนหมอว่าซั่นนะ <laughs> รอผลตรวจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กด
ให้ตะเกียบมาให้หน่อย
Subscribe ให้บ่าวจอยในเด้อ
เร็วๆ
บ่าวแหล้ บ้านนาเนาะ
เลยเลย